กงยูกับพ่อใครหล่อกว่า วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเด็กๆ เพราะวันนี้แม่กำลังจะทำอันนี้ครับ
ใช่ไหม
ตาแดง
มันคือหม้อไฟเกาหลีที่เรียกว่าบูเดชิเกะ
และทำไมถึงต้องทำอาหารเกาหลีด้วยรู้ไหมครับ
เพราะว่าแม่ชอบดูซีรีส์เกาหลี
ชอบกอบลินอะที่นี่ไงรู้จักเปล่าโกยูอะ
กงยู
กง
จินกงยูกับพ่อเนี่ยใครหล่อกว่ากงยูกับพ่อ เราพูดถึงความ แบบ
I don't know. I don't know.
โอ้โหลูกรัก
ไม่ได้คำตอบนะคะ
ลูกรัก แกอ่ะแม่เริ่มเรียงเราจะเรียงเลย
ของแม่สวยงามออก
โอเค แล้วระหว่างที่แม่กำลังเรียงจะเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยคือน้ำที่จะเติมให้กับบูเดชิเกอย่างสมบูรณ์แบบสำคัญยังไงน้ำนี้นะครับผ่านอุปกรณ์ที่มาจากเกาหลีเลยและนี่คือเครื่องใหม่ของเราเราต้องการน้ำร้อนคนละครึ่งเพื่อไปให้แม่นี่
น้ำร้อน มันร้อนมากเลย
มันร้อนมันร้อนขึ้นเข้าไปครับง่ายๆแบบนี้นะครับอย่างนี้นะครับและน้ำร้อนก็จะออกมา ดูสิครับเพียงเท่านี้เองนะครับ Coway NEO Plus นะครับมีฟิลเตอร์ 4 ชั้นมีระบบ RO System นะครับให้น้ำสะอาดมั่นใจได้แน่นอนมีฟังก์ชันกดน้ำร้อนนะครับน้ำเย็นและก็น้ำอุณหภูมิห้องใช้งานง่ายนะครับหมุนแค่ตรงนั้นไปที่ตรงนี้แล้วก็กดเข้าไป เห็นไหมครับ น้ำเย็นก็จะออกมาเมื่อกี้น้ำร้อนแล้วเป็นไงนี่ลองชิมเย็นไหม โอ้เย็นมากเย็นมากนี่คือสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมนะครับการเทน้ำกรองลงไปในหม้อไฟเกาหลี 1 2 3ก็บอกอีกทีหนึ่งนะครับการที่เรามีเครื่องกรองน้ำดีๆอยู่ที่บ้านดีนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราช่วยให้เราสบายใจเรากินน้ำสะอาดอ่ะแล้วเราก็ไม่ต้องซื้อน้ำขวดมาตุนเยอะๆบ้านเราอยู่หลายคนเนี้ยมีเครื่องกรองน้ำก็ถือว่าประหยัดคุ้มค่านะเพราะว่าเรากินน้ำเยอะมากวันๆหนึ่งเยอะใช้ทำนั่นทำนี่
No more.
บางทีทำอาหารเนี่ยล้างผักก็ใช้อันนี้ได้
อื้อหือ
เฮ้ยมันไม่ธรรมดานะมันอร่อยเลยอะ ขนาดเราใช้แบบน้ำดื่มเครื่องกรองจาก
น้ำเปล่ากรอง
Coway ที่เป็นแบรนด์เกาหลีนะที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องกรองน้ำเมื่อกี้ที่เห็นเป็นเครื่องกรองน้ำระบบ Subscribe ไม่ต้องจ่ายเงินก้อนเพื่อซื้อเครื่องกรองน้ำจ่ายเป็นค่าบริการรายเดือนก็จะมีเครื่องกรองน้ำแบบนี้ไว้ใช้ที่บ้านเป็นรายเดือนพร้อมบริการดูแลทำความสะอาดเปลี่ยนไส้กรองซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งาน
น้ำซุปอร่อยมาก
สำหรับคนที่สนใจนะครับมาลอง Subscribe เครื่องกรองน้ำ Coway NEO Plus ราคาเริ่มต้น 790 บาทพร้อมรับบริการฟรี 6 เดือนสุดท้ายและหากนำเครื่องเก่ามา trade in รับส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ
Coway.